อ่ะเราจะมาทดสอบอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับของ Isuzu D-Max นะฮะ ตอนนี้เราจะดูก่อนว่าอุณหภูมิน้ำมันเกียร์กับหม้อน้ำเป็นอย่างไรนะครับ นี่จอดติดเครื่องไว้นะครับ ยังไม่ได้วิ่ง นี่คือออยเกียร์เดิมๆก็คือฝังอยู่ในหม้อน้ำนะฮะ อุณหภูมิหม้อน้ำบรรทัดที่สามอยู่ที่ แปดสิบสี่ องศา ส่วนอุณหภูมิน้ำมันเกียร์บรรทัดที่สี่ก็คือ แปดสิบห้า องศา นี่ยังไม่ได้วิ่ง เดี๋ยวลองวิ่งดู แล้วมาดูกันว่าอุณหภูมิจะอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ อันนี้เป็นแบบออยเกียร์ติดรถก็คืออยู่ใต้หม้อน้ำนะฮะ อ่าดูสิ ไปวิ่งสั้นๆเนี่ยนะครับ ทดสอบกันง่ายๆ พอเราวิ่งปุ๊บ นี่อุณหภูมิเริ่มลงแล้วเพราะมีการระบายความร้อนเกิดขึ้น อุณหภูมิอุณหภูมิหม้อน้ำขึ้นได้แปดสิบหกอุณหภูมิเกียร์ลงมาละแปดสิบสอง เพราะมีการถ่ายเทละ แต่ก็ยังไม่มากเท่าไหร่ เพราะคันนี้เห็นลูกค้าแจ้งว่ามีปัญหาเรื่องความร้อนตอนขึ้นดอยขึ้นเขานะครับ มัน heat เกียร์ heat นะฮะ ไม่ใช่เครื่อง heat ครับแป๊บแป๊บจากร้านมาถึงแยกบิ๊กซีก็ใช้ระยะทางประมาณกิโลครึ่งสังเกตเลยนะฮะ อุณหภูมิหม้อน้ำจะอยู่คงที่อยู่ตั้งแต่แปดสิบห้าก็ขึ้นมาก็อยู่ประมาณนี้ นี่แปดสิบสี่นี่คือวิ่งมา อันนี้ผมจอดก่อนอันนี้บิ๊กซี บิ๊กวิกจะอยู่ประมาณนี้ทดสอบวิ่งนะครับนี่วิ่งทางราบนะฮะ ความร้อนก็อยู่ประมาณนี้แปดสิบเก้า เก้าสิบ นี่วิ่งใกล้ๆ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าติดตั้งออยเกียร์แล้วอุณหภูมิจะลงไปได้แค่ไหนนะฮะ จะติดตั้งออยเกียร์แบบแยกเลย แยกขาดจากน้ำไปเลย แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า จะลดได้แค่ไหน ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ถึงร้านละ โอเค สวัสดีครับ หลังจากติดตั้งออยเกียร์แล้วนะครับ ก็มาทดสอบวิ่งเช็คอุณหภูมิ หม้อน้ำกับน้ำมันเกียร์เช่นเดิมนะครับ ตรงนี้ จะเห็นเลยว่าอุณหภูมิหม้อน้ำตอนนี้ก็อยู่ที่ แปดสิบสี่ นะฮะ ก็เหมือนก่อนติดออยเกียร์นะครับ แต่อุณหภูมิน้ำมันเกียร์เนี่ยอยู่ที่ หกสิบแปด องศาเซลเซียส นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองวิ่ง ก็ขับดูแล้วก็เดี๋ยวดูแบบเรียลไทม์เลยนะแป๊บเดียว นี่ออกตัวละ เสียดายเมื่อเช้าไม่ได้กดตรง speed เท่าไหร่ อุณหภูมิหม้อน้ำ ขึ้นไป แปดสิบหก อุณหภูมิเกียร์ก็หกสิบเจ็ด ก็ อุณหภูมิน้ำมันเกียร์เนี่ยลดลงจากเดิมเยอะเลยนะครับ มีเท่าไหร่อ่ะ ประมาณ ยี่สิบ องศาได้ หรือว่า สิบ ปลายๆอ่ะ อันนี้วิ่งกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เป็นช่วงบ่ายแล้ว ไม่ ไอ้ไม่ใช่แบบเมื่อเช้า เมื่อเช้าเราลองอากาศยังไม่ร้อนมาก เนี่ยนะครับ ประมาณนี้ ก็การติดออยเกียร์เนี่ยช่วยลดอุณหภูมิน้ำมันเกียร์ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สนใจติดตั้งก็มาที่ท็อปมอเตอร์ออยล์จังหวัดเชียงรายได้นะครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายของออยเกียร์ของไฮบริด เซตแท็บ โดยตรงนะครับ สวัสดีครับผม